มีข่าวออกมาประปรายนะฮะตามโซเชียลเกี่ยวกับพวกเสบียงเรื่องของการกินอาหาร
ใช่ค่ะ อืม
ของกำลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็มีล่าสุดออกมานะฮะ มีการร้องเรียนเรื่องการประกอบอาหารของหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 14 ที่เขาไปปฏิบัติงานในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพูดง่ายๆคือกินไม่อิ่ม นะฮะเรื่องนี้เนี่ยเบื้องต้นกองทัพภาคที่
ค่ะ
2 บอกว่ารับทราบ และจะตรวจสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับพบว่ามีประเด็นที่ควรตรวจสอบเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกโดยมีรายงานนะฮะบอกวันนี้ครับ 10 ตุลาคมกองทัพภาคที่ 2 เขาจะส่งชุดตรวจคุณภาพชีวิตของกองทัพภาคที่ 2เนี่ยนะฮะลงพื้นที่เพื่อไปตรวจเยี่ยมและไปตรวจสอบการประกอบอาหารของหน่วยดังกล่าวในมื้อเที่ยงเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่โปร่งใสและเป็นธรรมนะครับและเกิดประโยชน์ต่อกำลังพลทุกนายซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ก็ยึดมั่นต่อการปฏิบัติที่เป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้และขอบคุณทุกการดูแลทุกความห่วงใยที่มีต่อทหารทุกนายด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะกินอิ่มนอนหลับแน่นอนนะคะทหารทุกนายตามแนวชายแดน
ก็